สวัสดีครับ รัฐดงCHANEL นะครับ วันนี้ พบกันอีกครั้งหายไปนาน นี่ครับ เขาทำอะไรกัน กำลัง ตัด ทางละกรรมนะครับ เพื่อที่จะทำอะไรเดี๋ยวผมพาไปดูครับ
บ้านไม่มาที่บ้านว่าก็เทปต่อ
นี่ครับสวนมังคุดครับ ป่าดงดิบ
สวัสดีครับ
พวกวันนี้นะครับภารกิจวันนี้นะครับ ดูครับ นี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ภารกิจของเราวันนี้ครับ ต่อนอนกลางวันนะครับ ต่อแถวนี้เขาเรียกว่าตัวต่อนะครับ แต่ พื้นที่อื่นเขาจะเรียกว่าตัวต่อนะครับอันนี้เป็นต่อนอนกลางวันนะครับ
ต่อของเล่นเนาะ
เลโก้นะครับ เดี๋ยวเราจะเผามันนะครับวันนี้ นี่ครับ นี่เป็นสวนมังคุดนะครับ นี่ลูกมังคุดนะครับยัง เล็กๆอยู่ครับนี่ครับ ลูกมังคุดตอนนี้ยัง เล็กอยู่ยังกินไม่ได้นะครับต้องรอให้มันใหญ่กว่านี้แล้วก็สุกมันจะกลายเป็นสีดำสีน้ำตาลนะครับ นี่อุปกรณ์ของเรานะครับ
อย่างเดียวไม่เอาตาย เฮ้ยมีตัวเปล่าเห็นตัวมันเลยว่ะ
ลองเขย่าดูพี่มีออกมาบ้างเปล่า
ยังไม่รู้กัน โรงแรมรังแรกเก่าแล้วเนาะ ขุดลูก
ถือหน่อย มันราดนะครับ นี่ครับ เดี๋ยว
มันปลอมมั้ยเนี่ย
โอ้โดนโคนไม้ใหม่ป่ะ
เอ้า
เอาแล้วนะครับ เอาแล้วครับ นี่ก็แก๊กก็แก๊กหล่นมาเกี้ยตัวมันปะ
เลยเสียต้นคุดจนมาก็ดีกันนะ มีเนี่ยเฮ้ย
ตีไปตัดเลยอย่างเงี้ย
ยังงึงงังเลยนะ
หยับดี อยากเดิน
ต้องบึงบังบึงบัง
แขนแล้วแขนแล้ว อย่างเงี้ย เดี๋ยวดูนะ เอาครับ หลัก
มีป่ะ
ไม่มี
ไม่มี <laughs> ปรากฏว่าพลาดครับคลิปนี้
ตี ไปไม่สวนตีต้องสุ่มๆนะเหรอ
แล้วก็สำหรับวันนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ออกสูงได้เลย
ปรากฏว่าลัง ได้ลังไปแล้วนะครับ ไม่มีตัวนะครับ รัฐดงCHANEL วันนี้ก็ขอ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมบ๊ายบายพบกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้พลาดครับ เดี๋ยวจะขึ้นไปเอาลงมาให้ดูนะครับว่า รังเป็นแบบไหนนะครับ
คิดเลยเนี่ย
ดีเลย
ป่าว่าลังย้อนมาใส่
เอาลวงแล้วครับ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยจะเข่าตีนี่นะจะเข่าตีนี่นะ
นี่คือรังมันนะครับ ปรากฏว่าไม่มีตัวแล้วครับหมด
ถ้าไม่ล้างเนี่ยมีตัวหลายนะน้องพูดเนาะ
ครับ ถ้าสมมติว่ามันยังมีตัวมันก็จะอยู่ตามนี้ครับ อันนี้มันจะปิดนะครับ รูของรังมันจะปิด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 แล้วก็มีตัวอยู่ในนี้นะครับ เราก็แกะมันมา เอาไปทำอาหารครับไม่มีเลยครับโล่งเลย ไม่มีเลยนะครับ Mission Fail นะครับวันนี้ พลาดเลยครับ พบกันใหม่นะครับ เดี๋ยวเจอรังที่มีตัวแล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูใหม่นะครับ วันนี้สวัสดีครับ